วิธีผูก User ด้วยอีเมลนะคะ ก็คือวิธีการลงทะเบียนด้วยอีเมลนั่นเองนะคะ เอาไปผูกมัดทีหลัง เราก็เข้าที่ app yoosee จากนั้นก็ไปเลือกตรงคำว่าของฉันนะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกตรงที่เป็นรูปภาพของเรานะคะ กดเข้าไปจะมี ช่องอีเมลของฉันที่ยังไม่ได้ผูกมัดนะคะ เรากดเข้าไปแล้วก็ใส่อีเมลที่เราจะผูกมัดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็กด ส่งรหัสยืนยันไปยังอีเมลนะคะ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะกลับเข้ามาสู่หน้ามัดอีเมลนะคะ ตรงนี้ให้กดที่คำว่าส่งอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะรหัสยืนยันเข้าไปส่งที่อีเมลนะคะ แล้วเราก็เข้าไปยังอีเมลของเรานะคะ ที่เราผูกมัดไปไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มันจะมีรหัสยืนยันจาก yoosee ส่งมาให้นะคะ เราก็ไปคัดลอกรหัสยืนยันที่เขาส่งมาให้เรานี้นะคะ เอามาใส่ในช่องกรุณานำเข้ารหัสผ่านยืนยัน กรุณานำเข้ารหัสยืนยันนะคะ ตรงหน้ามัดอีเมลนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ รหัสผ่านใหม่นะคะ ซึ่งรหัสผ่านนี้ก็คือเป็นรหัสผ่านที่เราตั้งขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็มัดอีเมลไปเลย กดมัดไปเลยนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะผูกมัดอีเมล กับบัญชี yoosee ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราลองลงชื่อออกค่ะ พอกดลงชื่อออกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะกลับมาที่หน้าเริ่มต้น เราลองใส่อีเมล แล้วก็รหัสผ่านที่เราผูกมัดไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วกดเข้าสู่ระบบนะคะ มันก็จะเข้ามาสู่ระบบของ yoosee หน้านี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ